เหรียญพิเศษอีกหนึ่งเหรียญ 10 บาทปี 2531 10 บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะ 10 บาทปี 2531 หน้าเขาเสีย เนี่ยค่ะ หน้าเหรียญเขาตำหนินิดนึงนะคะ ก็ถือว่าไม่สวย ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านใช้ คือผ่านใช้ค่ะ แต่ผ่านใช้น้อย คุณจากนครราชสีมา คุณวัชรพงษ์จากนครราชสีมานะคะ ส่ง 10 บาทปี 31 มาหนึ่งเหรียญ 10 บาทปี 41 12 เหรียญ 5 บาทปี 46 หนึ่งเหรียญค่ะ อันนี้เขาขอ 800 เขาขอ 800 เกินจากตั้งงบไว้ 300 ก็น่าจะให้ได้เนาะ ป้านาถไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ถ้าป้านาถขาย 800 ป้านาถก็ขายให้เท่าที่ขอแหละ เพราะว่าป้านาถก็จะต้องแบกเอาไว้ขายไม่ต่ำกว่า 800 อะไรประมาณนี้นะคะ แต่หน้าเขาเสียเนาะ หน้าเขาเป็นรอยค่ะ เหรียญหลักๆ ที่ป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญ 10 บาท พ.ศ. 2531 เนี่ยค่ะ เหรียญนี้เลยนะคะ ราคารับซื้อ 500 ถึง 1,000 บาทค่ะ 500 ถึง 1,000 บาท แต่เหรียญนี้ให้เกิน 500 แน่นอนนะคะ เขาขอมา แล้วก็ 5 บาทปี 2546 รับซื้อเหรียญละ 300 10 บาท 2541 รับซื้อเหรียญละ 60 ถึง 80 ป้านาถทำเรทไว้ 60 ถึง 80 เพราะว่าบางท่านส่งมาเหรียญเขาเสียค่ะ เหรียญบิ่นหมดเลย ใช้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ ขายไม่ได้ จะไปส่งมาถึงแล้ว แล้วมาบอกว่าลดราคารับซื้อไม่เท่าเดิมก็ไม่ได้เนาะ เราต้องบอกราคาต่ำไว้แล้วก็เพิ่มให้ได้ อย่างเงี้ย ป้านาถบอกว่ารับซื้อ 500 ใช่ไหมคะ รับซื้อ 500 ถ้าเขาขอเพิ่ม ป้านาถก็ให้ได้ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าให้กัน ไว้เขาจะได้มีเหรียญหา มีกำลังใจหาเหรียญส่งให้ป้านาถค่ะ ป้านาถก็จะได้มีของขาย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ท่านหาเหรียญส่งให้ป้านาถ ป้านาถก็มีเหรียญขาย ป้านาถจะต้องบวกอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่กรณีอย่างเหรียญอย่างนี้อาจจะตึงนิดนึง อาจจะบวกไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไร ป้านาถก็ไปบวกเหรียญอื่นๆ นะ เหรียญเนี่ย 5 บาท 10 บาทก็ได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อาชีพของป้านาถคือซื้อมาขายไป รับซื้อเหรียญทุกเหรียญที่ขายได้ เหรียญที่ขายไม่ได้ป้านาถไม่ซื้อนะคะ ซื้อมาคือป้านาถไม่ใช่นักสะสม ถ้านักสะสมจะมาตั้งรับแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้านักสะสมเขาก็จะไปเลือกหาซื้อเอา เลือกหาที่เขาต้องการจริงๆ แล้วเขาได้ตามที่ต้องการเขาก็จะจบ แต่ที่ป้านาถรับซื้อตลอด รับซื้อไม่อั้น เนื่องจากว่าป้านาถเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไป รับซื้อทุกเหรียญที่ขายได้ ถึงจะต้องได้วนๆ อยู่ตลอด ถึงได้รับซื้อเยอะ รับซื้อไม่อั้น รับซื้อไม่อั้น เพราะว่าซื้อมาเท่าไหร่ป้านาถก็ขายได้ ป้านาถก็บวกกำไร เข้าใจเนาะทุกคนค่ะ รับซื้อไม่อั้น เพราะว่าซื้อมาขาย เหรียญที่ขายไม่ได้ก็คือไม่ซื้อนั่นแหละค่ะ จบตามนั้นเลยนะคะ หลายท่านถามบอก รับซื้อจริงไหม รับซื้อจริงเหรอ รับซื้อจริงค่ะ ซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้ ป้านาถเป็นแม่ค้าขายเหรียญค่ะ ซื้อมาขายไป ราคาของป้านาถไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ราคาเป็นจริงตามท้องตลาด ราคาตลาดอ้างอิงราคาขึ้นลงตามตลาดค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ชัดเจนค่ะ ป้านาถชัดเจนที่สุด ราคาเหรียญไหนรับเท่าไหร่ป้านาถบอกเลยนะคะ ชัดเจนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ